ผมไปเจอหนึ่งบทความนะครับ เขาได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับว่า NBA Final ในปีที่ผ่านมาเนี่ย ระหว่าง OKC Oklahoma City Thunder กับ indianapacers เนี่ย ถ้าย้อนไปต้นฤดูกาลเนี่ย ก็ไม่มีใครคิดว่า 2 ทีมตลาดเล็กจะหลุดมาเล่นรอบชิงชนะเลิศ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พวกเขาก็ผ่านแต่ละรอบมาด้วยความยากลำบาก จนสามารถทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ ซึ่งมันมีบางอย่างเนี่ยที่พวกเขาทิ้งรอยเอาไว้ การทำทีม โครงสร้างทีม นี่คือ 6 ข้อสำคัญที่ OKC และ Pacers ยึดถือแล้วใช้ น่าจะเป็นพิมพ์เขียวสำหรับทีมยุคใหม่ที่ต้องการเป็นแชมป์จะมีอะไรบ้างไปรับฟังพร้อมกันนะจ๊ะ
ใต้แป้น STORY
ประเด็นแรกนะครับ เขาบอกว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยทั้ง Pacers และ OKC เนี่ยให้ความสำคัญกับผู้เล่นที่ยิง 3 คะแนนได้ดี ทั้ง 2 ทีมเนี่ยมีผู้เล่นยิง 3 แต้มแม่นๆเนี่ยยังต่ำทีมละ 5 คน และก็เวลาลงเล่นเนี่ยในสนามเนี่ยจะมีมือปืนในสนาม 3-4 คนเป็นอย่างน้อย ฝั่ง OKC เนี่ยมีผู้เล่นยิง 3 แต้มเกิน 36%อยู่ 7 คนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นไอเซโจ รูเกนดอต เคนริกวิลเลียม แอรอนวิกกิน Chet Holmgren Shaigilgeousalexander jalenwilliams จะเห็นได้ว่าเหล่ามือปืนพวกนี้จะยิงแม่นมากๆ และก็เขาเนี่ยมักจะแช่ 3 คนบ้าง 4 คนบ้าง จะทำให้ทีมเนี่ยมีspacing เปิดพื้นที่ว่างได้ ส่วนฝั่งเพเซอร์เนี่ยเขามี 5-6 คนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแอรอนเนสมิธ ไมล์เทอร์เนอร์ pascal lsiakam tyresehaliburton โอบีท็อปปิน และก็เนมฮาร์ดเนี่ยที่มายิงดีในรอบเพย์ออฟก็เป็นส่วนสำคัญเช่นกัน จะเห็นได้ว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีมือปืนเต็มไปหมด บางทีในสนามเล่น 4 นอกบ้าง เล่น 5 นอกบ้าง แล้วก็ใส่มือปืนเหล่านี้เข้าไปขยายพื้นที่ การยิง 3 แต้มเป็นส่วนสำคัญในเกมเพย์ออฟนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ เขาบอกว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยเป็นทีมที่ใช้สกรีนเก่งมาก ฝั่ง Oklahoma City Thunder เนี่ยจะมีการสกรีนกันตลอด รวมถึงนอกจากเป็นผู้เล่นตัวใหญ่สกรีนตัวเล็กแบบที่เราเคยคุ้นเคยนะ เขามองว่าตอนนี้ฝั่ง OKC เนี่ยพวกการ์ดก็ต้องสกรีนกันเอง คาสันวิลเลียมเนี่ยก็เริ่มจะสกรีนมากขึ้นจากเป็นการ์ดอย่างเดียว พอเข้ามาอยู่ OKC ก็ต้องเรียนรู้การสกรีน รวมถึงยังมีอาเร็กคารูโซและก็วิกกินและก็คนอื่น ช่วยกันสกรีน ช่วยกันเปิดพื้นที่ เขามองว่าการเล่นร่วมกันเนี่ยมันจะเกิดประสิทธิภาพที่ดีขึ้น OKC มีการสกรีน 28 ครั้งต่อ100การครองบอล ซึ่งทีมส่วนมากใน NBA เนี่ยสกรีนกันอยู่ที่ 18 ครั้ง จะเห็นได้ว่า OKC เนี่ยสกรีนมากกว่าเป็น 10 ครั้ง ส่วน indianapacers เขาจะเป็นทีมอีกแบบหนึ่ง เขาจะอ่านสกรีนได้เก่งมาก เขาจะใช้การ slip screen สกรีนเสร็จดีดเข้าหาห่วง roll เข้าหาห่วง การสกรีนหลอกแล้วก็ดีดเข้าดีดออก ตรงเนี้ย Pascal Siakam อ่านสกรีนได้เก่งมากไมล์เทอร์เนอร์ได้บอกว่าพวกเราเนี่ยใช้การปะทะใช้การสกรีนเล็กๆน้อยๆเพื่อเปิดพื้นที่ว่างตามที่เราวางแผนไว้ จะเห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ยยิ่งมีเซียแคมเล่นกับแฮร์รี่เบอร์ตันใช้ slip screen เก่งสุดๆ นี่คือจุดที่มันเป็นจุดแข็งของ indianapacers และก็ทั้ง OKC ทั้ง Pacers โฟกัสการใช้สกรีนเป็นหลัก ประเด็นต่อมานะครับนั่นคือการ control ลูกบอล ทั้งสองทีมเป็นทีมที่มีผู้เล่นมากมาย ที่สามารถ control บอลลำเลียงบอลดึงจังหวะของเกมได้ และทั้ง OKC และ Pacers เป็นทีมที่เสีย turnover น้อยมากๆ indianapacers เนี่ยมีกาจ่ายเป็นแฮร์รี่เบอร์ตัน มีเนมฮาร์ดเป็นตัวสำรอง มีตัวเก่าอย่างเซียแคม ขึ้นมาครองบอลมาต่อบอลได้ ตัวสำรองมีทีเจแมคคอนเนล เบเนดิกมาทูริน ซึ่งทั้ง 5 คนนี้จะมีการสัมผัสบอลอย่างน้อย 50 ครั้งต่อเกม ส่วนฝั่ง OKC เนี่ยตัวที่ถือบอลดีๆเนี่ยก็เป็น shaigilgeousalexander jalenwilliams chetholmgren และก็ฮาเทนสไตน์พวกนี้ตัวหลักๆเนี่ยจะมีการสัมผัสบอลตลอด และตัวสำรองเนี่ยยังมีทั้งวอลเลสคารูโซก็มาเชื่อมเกมได้ เขามองว่าการคุมบอลรู้จักช้ารู้จักเร็วลด turnover control บอลได้ดี จุดนี้สำคัญมากๆ จะเห็นได้ว่า indianapacers เนี่ยเกมรุกเนี่ยมันลื่นไหลไปหมด ผู้เล่นทุกคนสำคัญกับการขับเคลื่อนเกมรุกนะครับ ประเด็นต่อมานะครับในเกม Play-off ของ NBA เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทุกปีที่ผ่านมาทีมตรงข้ามมักจะเจาะจุดอ่อน ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆ สมัยมิวอกกี้บัคเนอะเขาก็จะเจาะที่ยานิสยิงลูกโทษไม่แม่น ยิง3ไม่ได้เขาก็จะถอยห่างออกมา แล้วก็มีอีกหลายทีมถ้าเซนเตอร์ไม่ดีเขาก็เจาะเซนเตอร์ เจาะถ้าชูตไม่แม่นเขาก็หดมาให้ลองชูตจะเห็นได้ว่าเพย์ออฟเนี่ยมันเป็นเกมของกลยุทธ์ แต่ว่าทั้ง2ทีมเนี้ยทั้งเพเซอร์และ OKC เนี่ยจะแก้เกมกันตลอด จุดอ่อนจะน้อยมากๆ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในรอบชิงชนะเลิศที่ผ่านมาเนี่ยผู้เล่นที่เป็นจุดอ่อนจะน้อย สมมุติ chetholmgren โดนตัวเล็กเจาะ เขาก็หาวิธีแก้จะใช้ chetholmgren ยังไง ให้โดนตัวเล็กเนี่ยเจาะน้อยที่สุด อาจจะไม่มีการเปลี่ยนตัวประกบให้ Chet Holmgren ไปรองรับที่ห่วง หรือมีการสลับตัวประกบไปเลย แล้วก็มีการสวิตช์ตลอด จะเห็นได้ว่าตอนนี้จุดสำคัญในเพย์ออฟรอบนี้คือ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยจะมีการแก้หมากกันตลอด ผู้เล่นที่เป็นจุดอ่อน ผู้เล่นที่เป็นบ่อน้ำมัน จะอยู่ไม่ได้ในเกมเพย์ออฟรอบลึกๆนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ เขาบอกว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยทุกทีเนี่ย NBA เนอะมันก็จะจับ man นะจับ 1 ต่อ 1 นะจับกันอยู่ในโซน แต่จะเห็นได้ว่าในปีนี้การเล่นเนี่ยมันมีการ pressing มากขึ้น OKC ดันสูงเกินครึ่งสนาม รวมถึงเพเซอร์กดดันสูงเกินครึ่งสนาม ให้เชเล่นยาก มีการลุมเชตั้งแต่แดนบน ให้เชลำเลียงบอลยากขึ้น ทีมเนี่ยจะวิ่งมากขึ้น จะปะทะมากขึ้น จะใช้พลังร่างกายมากขึ้นในการเล่นเกมรับ จึงเห็นได้ว่าทั้งสองทีมเนี่ยโฟกัสกับผู้เล่นพลังหนุ่ม ที่พร้อมจะเล่นเกมรับ พร้อมจะเป็นหมาบ้าไล่ปะทะตลอด นี่คือมิติใหม่ ทุกทีมยัง set play อยู่ในแดนยังป้องกันอยู่ในแดน ตอนนี้การ pressing มีให้เห็นมากขึ้นในบาสยุคนี้นะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ยเขามองว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมที่สร้างทีมเพื่ออนาคต จะเห็นได้ว่าแซมเพสตี้นะผู้จัดการทีมของ OKC เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้บาสเนี่ยมันไม่ได้วัดกันแต่ตัวจริงละ ผู้เล่นตัวสำรอง แนวลึกจะมีส่วนสำคัญกับการลุ้นแชมป์ซึ่ง OKC เป็นอย่างนั้น เขากระจายผู้เล่นได้ดีมาก รวมถึงตัวผู้เล่นเนี่ยตอนมาเนี่ยอาจจะไม่ดังนะ เคสันวอลเลส jalenwilliams อาจจะแบบไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่องค์กรหรือ OKC เนี่ยให้ความสำคัญกับสตาฟโค้ชปั้นผู้เล่นพัฒนาฝีมือผู้เล่น เขามองว่าการที่ผู้เล่นที่เป็น role player ผู้เล่นแถวหลังเนี่ยต้องพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะ NBA ตอนนี้ต้องกระจายผู้เล่นเยอะมาก แช่ผู้เล่นตัวหลักๆเนี่ยจะเกิดอาการบาดเจ็บ เจอบาสหนักๆ ใช้พลังเยอะๆ มันก็เล่นไม่ออก ยิ่งคุณมีทีมที่ลึกเท่าไหร่ มีตัวสำรองที่ดีเท่าไหร่ เกมการเล่นการวางหมากของโค้ชก็จะง่ายมากขึ้น การทำทีมไปข้างหน้าก็จะดีขึ้น การพัฒนาผู้เล่นเป็นส่วนสำคัญกับ NBA สมัยใหม่นะครับ เอาแหละ นี่คือ 6 แบบด้วยกัน ทีมต้องยิง 3 แต้ม เกมรับต้องดันสูง ตัวผู้เล่นต้อง turnover ยาก จุดอ่อนต้องไม่มี และเราต้องพัฒนาผู้เล่นไปข้างหน้า จะเห็นได้ว่าคำว่า star แทบจะไม่มี ยุคนี้บาสพึ่ง star ไปไม่รอด มาดูกันว่า NBA แบบใหม่ที่ถูก OKC กับ Pacers สร้าง จะแพร่หลายหรือไม่ในอนาคตต่อไปนะครับ